ปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมนะครับ พระสันตะปาประกาศว่าให้เริ่มต้น 8 ธันวาคม แล้วปิดปีเมตตาในวันที่ 20 พฤศจิกายน เดี๋ยวดูสาระสำคัญเล็กน้อย ปีเมตตาพระสันตะปาบอกไว้ว่ายังไงบ้าง ปีเมตตาพระสันตะปาบอกว่า extraordinary jubilee เนี่ย that has the mercy of God at its center เมื่อพูดถึงปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตา พระเมตตาของพระเป็นเจ้าต้องศูนย์กลาง ของปีศักดิ์สิทธิ์นี้นั้นต้องพูดถึงพระเมตตาของพระงั้นเราสังเกตชายสองคนนี้มีความเมตตาต่อเพื่อนพี่น้องทั้งหมด พระสันตะปาก็เลยบอกว่าปีนี้ ทั้งโลกลองทำความเมตตากรุณาต่อคนอื่นสิโลกนี้จะเปลี่ยนแปลง แต่พระสันตะปาก็บอกข้อที่สองว่าปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมเนี่ยจุดศูนย์กลางอยู่ที่พระเมตตาของพระก็จริง แต่สำคัญที่สองคือว่าคริสตชน ต้องเป็นประจักษ์พยานด้านความเมตตาด้วย อีกสักนิดหนึ่งนะครับ เรารู้จักผู้ชายสูงวัยคนนี้แน่ชื่อว่าคานธี คานธีพูดได้ว่าทรัพยากรในโลกนี้มีเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงคนทั้งโลก แต่มีไม่เพียงพอจะหล่อเลี้ยงคนที่มีความโลภเพียงคนเดียว ถ้าเกิดคนหนึ่งโลภแล้วก็เอาสิ่งต่างเป็นของตนเองเนี่ยนะ มันจะขาดแคลนทันที แต่โลกเนี้ยมีทรัพยากรเพียงพอ ถ้าเกิดทุกคนต่างไม่โลภเป็นของตนเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้คานธีมีชื่อเสียงเรื่องเล่าของเขา คานธีทิ้งรองเท้า อันเนี้ยเป็นเรื่องเล่าอมตะของชาวอินเดีย ปีศักดิ์สิทธิ์พิเศษเราต้องทำยังไงบ้าง อันเนี้ยเกี่ยวกับเราต้องกระทำในปีศักดิ์สิทธิ์แล้วนะหนึ่ง ชีวิตของเราเนี่ยต้องสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้ามากขึ้น อันที่สองความเชื่อของเราต้องเข้มแข็งมากขึ้น เห็นไหมครับว่าชีวิตสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า ความเชื่อเข้มแข็งแต่ต้องจบด้วยตัวนี้ works of charity กิจเมตตาความรักต่อเพื่อนพี่น้อง เราแค่ไปสวดภาวนาเฝ้าศีลทำเข้ามิสาไม่พอ ต้องมีอันที่สามดำเนินชีวิตกิจเมตตาแห่งความรักนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องกระทำด้วยกัน Extraordinary เนี่ย ถ้าเกิดจะมีคำเหมือนอื่นๆเนี่ย อะไรบ้าง พระคุณการุณครบบริบูรณ์ Amazing อย่างไร พระคุณการุณครบบริบูรณ์เนี่ยแตกต่างกับศีลอภัยบาปพี่น้องทราบอยู่แล้วนะครับศีลอภัยบาปเนี่ยพี่น้องไปสารภาพบาปเนี่ยบาปได้รับการอภัย แต่โทษของบาปทำไม คงอยู่นะไม่ใช่พี่น้องไปแก้บาปทุกทิศแล้วคิดว่าตายแล้วไปสวรรค์นะไม่เกี่ยวเลย ไปแก้บาปทุกอาทิตย์เนี่ยเป็นเครื่องหมายถึงการกลับใจ บาปได้รับการอภัย แต่โทษของบาปคงอยู่เซอร์ไพรส์ต่อไปมีอะไรบ้าง ปกติรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เนี่ยนะ จะต้องรับที่วัดแสวงบุญ ให้สังเกตอ่ะถ้าเกิดพ่อเป็นคนสุพรรณ อายุ 85 แล้วพ่อจะมาแสวงบุญที่อาสนวิหารอัสสัมชัญได้ยังไง อายุ 85 แล้วอยู่สุพรรณแล้วอย่างนี้พ่อก็นอนรอความตายกับไฟชำระอย่างเดียวเลยเพราะหมดสิทธิ์รับพระคุณกรุณครบบริบูรณ์นี่ใช่ไหมงั้นปีนี้เซอร์ไพรส์เลย ผู้ที่เป็นอาวุโส อยู่ที่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้ เองอยู่ที่บ้านนั่นแหละ แล้วก็สวดภาวนาอะไรบ้าง1 2 3 4 5แล้วสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ที่บ้านได้เลยวันนี้เสิร์ฟยิ่งกว่าพิซซ่าอีกนะ นี่เสิร์ฟยิ่งกว่าพิซซ่าตามบ้านเลยนะฮะเสิร์ฟอะไรนะ เดลิเวอรี่ถึงบ้านนะฮะปู่ย่าตายายเราที่อยู่ที่บ้านนะแล้วก็ไม่สามารถมาที่อาสามได้ไม่อยากให้เขาพลาดพระคุณกรุณครบบริบูรณ์บอกเขาเลยคุณแม่คุณปู่อยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวจะบอกให้ทำอะไรบ้างนะสวดตามจุดประสงค์ของสันตะปา1 2 3 4 5นอนอยู่ที่บ้านก็รับพระคุณกรุณครบบริบูรณ์อย่างเงี้ยคุณย่าของเราอยากได้มากกว่าเราอย่างเรายังหนุ่มสาวอยู่ใช่ไหมอย่าเพิ่งตายรับแต่ว่าไม่ตายนะแต่ปู่ย่าตายายเรารับแล้วถ้าเกิดเขาเสียชีวิตไปเขาสามารถไปสวรรค์ได้เลยนะเห็นไหมปีนี้มันช่างพิเศษเหลือเกินไงเซอร์ไพรส์เลยนะอันนี้บางอย่างเซอร์ไพรส์ยังมีอีกไง special เลยนะปีนี้นี่ special อีกโป๊ปฟรานซิสนี่ลดแลกแจกแถมน่าดูเลยนะท่านเป็นตัวอย่างมากเดี๋ยวพ่อต้องเอาบ้างแล้วล่ะ ลดแลกแจกแถมหน่อยนะ
เอาเราแจกเลย
ใจเย็นนะใจเย็น ใจเย็นนะ เราควรอยู่ในความสงบเล็กน้อยแล้วกันนะ special อะไรบ้างเอาละสิ ฉันไม่ใช่คนแก่อยู่ที่บ้านแต่ฉันอยู่ไกลมากเลยอ่ะและฉันก็ต้องทำนาทำงานทั้งวันไม่มีเวลามาแสวงบุญตามวัด 3-4 วัดที่เราพระสันตะปาบอกอ่ะโอเคเห็นกับเองอยู่ที่วัดไหนก็ได้นะ ถ้ามาแสวงบุญที่วัดอัสสัมชัญได้ดีวัดพระบุญยอแซฟพุทธยาได้ดีสังฆทานพระนิโคลัสบุญเกิดได้ดีถ้าป่วยอยู่ที่บ้านรับพระคุณกรุณได้แต่ฉันแข็งแรงอ่ะแต่ฉันไม่มีเวลามาแสวงบุญ 3-4 วัดอย่างเงี้ยจะทำยังไงอ่ะอยากรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เหมือนกันนะโป๊ปฟรานซิสบอกเอาละนะปีนี้ special เลย เองอยู่ที่บ้านของเองเนี่ยแหละ แล้วเองทำกิจเมตตา กิจเมตตามาจากพระวรสารบุญมัทธิวตอนพิพากษาครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าแยกแกะออกจากแพะแยกคนดีออกจากคนอาธรรมแล้วบอกว่านี่เราหิวท่านได้ให้อาหารเรากระหายท่านได้ให้น้ำเราขาดแคลนเสื้อผ้าท่านให้เสื้อผ้าเราติดคุกท่านไปเยี่ยมเราแก่ท่านมาหานู่นนี่นั่น7 ประการพระเจ้าเองทำอย่างเงี้ยเท่ากับเองทำกับเราเองทั้งการให้น้ำให้อาหารเหมือนแคทเธอรีนให้มุ้งแก่คนยากจนพระสันตะปาบอกว่าปีนี้ special เลยนะทำกิจเมตตาฝ่ายกาย7 ประการที่ไหนก็ได้ สามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เลยเนี่ยปีนี้มันช่างปีใช่ไหมฮะยิ่งใหญ่เหลือเกินนะเป็นโอกาสพิเศษที่เราบอกพี่บอกน้องเราว่าถ้าเกิดเขามาแสวงบุญที่อาสาไม่ได้นะเองทำกิจเมตตาช่วยเหลือผู้ยากไร้เนี่ยว่าเด็กที่แอฟริกาตายทุก 30.6 วินาทีเองช่วยเหลือเขา เองเจอเพื่อนบ้านหิวน้ำให้น้ำเขาอาทิตย์นี้สงสารว่าเราไปพบลีไปเยี่ยมบ้านคนป่วยรับพระคุณการุณเลยนะนี่คือ special ว่าพระคุณการุณครบบริบูรณ์โอกาสปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมเนี่ยใครสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้บ้างอันดับหนึ่งตัวเรา สามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้นะอันที่สอง อันดับแรกรับเพื่อตัวเราเอง อันที่สองรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เพื่อใคร ผู้ล่วงลับ เขารับเขาตายไปแล้วมีคนถามพ่อว่าเราสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้ลูกหลานเราได้ไหม ลูกหลานเราบอกเอ้ยไอ้ลูกหลานเราทิ้งวัดทิ้งวาไว้แต่เราสม่ำเสมอนี่ไหมเรารับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้ลูกหลานได้ไหม ไม่ได้ พระสันตะปาบอกว่ารับพระคุณการุณครบบริบูรณ์นั้นอันดับแรก one self ตัวของฉันเอง ฉันรับได้อันที่สอง the souls วิญญาณผู้ล่วงลับ แต่ว่าพระคุณการุณไม่สามารถประยุกต์เข้ากับบุคคลอื่นผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าการรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เงื่อนไขแรกนะ เจ้าตัวต้องแสดงเจตจำนงในการรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์แต่ไอ้คนทิ้งวัดทิ้งวามันสนใจไหม ไม่สนใจ มันไม่สนใจพระคุณการก็ไปไม่ถึงเขาแต่กับผู้ล่วงลับ เขาไม่สามารถทำความดี ผู้ล่วงลับไม่สามารถมามิสาได้อีกต่อไปแล้วผู้ล่วงลับไม่สามารถทำเมตตากิจฝ่ายกายฝ่ายวิญญาณแล้วเขาตายไปแล้วเราสามารถทำพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้ผู้ล่วงลับได้สมาเรียผู้ใจดีเนี่ยเปรียบดังความเมตตามหาศาลเลย เขาบอกว่านักเดินทางคนหนึ่งเดินทางจาก Holy City คือกรุงเยรูซาเล็มไปที่เมืองเยริโคเนี่ยนะ ถ้าเกิดเราไปที่อิสราเอลจะเห็นว่าหนทางระหว่างกรุงเยรูซาเล็มกับเยริโคเนี่ยห่างกันประมาณ16 ไมล์ เพราะไม่รู้ว่าไมล์มีค่าเท่ากับกี่กิโล2 กิโลกว่าเนาะ1ไมล์ใช่ไหมถ้า2นะ 1.6 เกือบ2กิโลแล้วกันนะ 1.6 1 ไมล์เนี่ยเท่ากับประมาณ2กิโลแสดงว่าระยะทางระหว่างกรุงเยรูซาเล็มไปเยริโกเนี่ยประมาณสัก30กิโล ประมาณ30กิโลนะ30กิโลเนี่ยเป็นหนทางที่อันตรายมากเลยนะเพราะมันต้องผ่านเนินเขาวาดี ไอเนินเขาวาดีเนี่ยเป็นเนินเขาที่ว่ารถคดเคี้ยวเนี่ยนะ งั้นถ้าเกิดใครเดินทางมาเนี่ยมักจะมีโจรดักซุ่มปล้นทำร้ายอยู่อันตรายแต่ต้องไป เพราะว่าชาวยิวต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มใช่ไหมมันเหมือนกับเส้นทางบังคับนั้นเส้นทางบังคับมันก็คดเคี้ยวรถเลี้ยวอันตรายงั้นไอ้พวกโจรมันคิดว่ามันเป็นเส้นทางอันตรายแต่ต้องมีคนเดินแน่ๆงั้นกูก็ดักซุ่มลุมทำร้ายอันนี้พระเจ้าเห็นถึงการเดินทางเส้นนี้อยู่แล้วพระองค์รู้แล้วเส้นทางนี้อันตรายพระองค์จึงนำอุปมาเรื่องนี้มาสอนชาวยิวด้วยกันพระองค์แบ่งคนมา ชาวสมาเรียผู้ใจดีเนี่ยพระองค์แบ่งคนเป็น3กลุ่มพระสงฆ์ชาวเลวีและก็ชาวสมาเรีย โดยมีชาวยิวอีกคนหนึ่งถูกปล้นอยู่ ในอุปมาเรื่องชาวสมาเรียผู้ใจดีนะพระสงฆ์กับชาวเลวีเดินมาเห็นเพื่อนชาวอิสราเอลด้วยกันนะนอนจมกองเลือดอยู่เพราะถูกทำลายร่างกายและถูกปล้น แล้วพระคัมภีร์บอกว่าไอ้สองคนนี้ก็ทำไม เดินผ่านไป message สำคัญของความเมตตาอยู่ที่ศีลอภัยบาปที่พระเป็นเจ้ามีความเมตตากรุณาต่อเราจะทำผิดอะไรมากี่ครั้งกี่หนพระองค์พร้อมจะให้อภัยเพราะคำเดียวก็เพราะพระองค์เมตตาต่อเราสำคัญอยู่ตรงที่ว่า พวกเราเองต้องแสดงความเมตตาและความรักเนี่ยต่อผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่รอแต่เป็นผู้รับอย่างเดียวต้องเป็นผู้ให้ด้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า give and take มั้งให้แล้วก็รับให้แล้วก็รับไม่ใช่รอแต่ตอน take อย่างเดียวไม่เคยให้เลยเนี่ยก็ไม่ได้นะต้องเป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับเรารับความเมตตาจากพระรับการอภัยจากพระเราต้องให้ความเมตตาและให้การอภัยต่อผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันดูโอกาสเปิดปีศักดิ์สิทธิ์ที่บอกพระสันตะปาก็เปิดปีศักดิ์สิทธิ์วันที่8ธันวาคมแต่สำคัญที่พระสันตะปาบอก การที่เดินผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ต้องแตกต่างกว่าการมาทัศนศึกษา เราพาครูคาทอลิกมาแสวงบุญพานักเรียนคาทอลิกมาแสวงบุญชื่อคือแสวงบุญ ส่วนใหญ่มาทำไม ทัศนศึกษาอาสนวิหารอาสนทานเพิ่งเปิดใหม่เว้ยสวยเว้ยเดินผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วก็ไปโพสท่าถ่ายภาพกับพระแท่นใหม่กับมุมมองใหม่นั่นแสดงว่าการเข้าสู่ประตูศักดิ์สิทธิ์ที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ การเข้าสู่ประตูศักดิ์สิทธิ์ภาษาอังกฤษที่สันปาบอกว่าเมื่อคุณเดินทางผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วรับประสบการณ์แห่งความรักความเมตตาที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราพอเดินผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์ปึ้ง ฉันเป็นคนบาป พระเป็นเจ้ารักฉัน พระเจ้าให้อภัยฉันต้องซึมซับถึงประสบการณ์อันนี้เหมือนที่ข้าพเจ้าเป็นลูกหนี้หมื่นตะแลนไม่มีอะไรชดใช้พระเป็นเจ้าได้อีกต่อไปแล้วแต่พระเป็นเจ้ารักพระเป็นเจ้าให้อภัยงั้นเดินผ่านประตูปึ้งมันต้องคิดเช่นนี้ดูต่อไป นี่คือสัญลักษณ์โลโก้ปีศักดิ์สิทธิ์ โลโก้ของเขา motto คือว่า merciful like the Father ฉะนั้น like the Father ทำไงบ้างพระเป็นเจ้าไม่เคยตัดสินใครเราก็อย่าทำไม ตัดสินคนอื่นพระเจ้าจะบอกว่าอย่าตัดสินเพื่อนบ้านท่านตวงให้คนอื่นด้วยทนานอันใดพระเป็นเจ้าก็ตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นเช่นเดียวกันงั้นในปีเมตตาอย่าไปกล่าวโทษเขาอย่าตัดสินเขาแต่ว่าให้ความรักและการให้อภัยแทนที่เขานั่นคือสาระสำคัญของปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมดูเหมือนทำง่ายรักอภัยเอาก็จริงจะมา ยากเหมือนกันนะเอาก็จริงไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะ มาดูรูปโลโก้นิดหน่อย แน่นอนว่าเท้าที่ฝ่ามือมีรอยเลือดอยู่ต้องเป็นใครนะพระเยซูแน่ๆส่วนผู้ชายที่ถูกแบกอยู่บนบ่าก็คือมนุษย์ทั่วๆไป งั้นมนุษย์ทั่วๆไปสังเกตว่าพระเยซูเจ้า และมนุษย์สองคนเนี่ยสายตาโดยภาพรวมต้องมีกี่ดวง4ดวงแต่รูปนี้มีกี่ดวง3ดวง เขาต้องการบ่งบอกว่าสายตารูปเนี่ยสองคนปกติต้องมี4ดวงเอาเข้าจริงมี3ดวง มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงนี่ พระเยซูเจ้าเป็นดังอาดัมใหม่ที่เราเรียนพระคัมภีร์มาแล้วใช่ไหมงั้นพระเยซูเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์จึงเป็นมนุษย์เหมือนกับเรางั้นที่สายตารวมกันก็คือว่าพระองค์เคยผ่านปัญหามาก่อน พระองค์เคยผ่านความทุกข์มาก่อนพระองค์เคยเป็นคนถูกเนรเทศไปอยู่อียิปต์มาก่อนพระองค์เคยสูญเสียบิดามาก่อนคือนักบุญโยเซฟพระองค์เคยถูกใส่ร้ายมาก่อนพระองค์เคยถูกกลั่นแกล้งมาก่อนพระองค์รู้หัวใจของทุกๆคนที่ประสบความยากลำบากเหล่านี้เพราะพระองค์เคยผ่านมันมาแล้วฉะนั้นเรามีปัญหาเรื่องใดก็ตามพระองค์บอกว่าอ๋อ เรารู้แล้วเพราะเราเคยผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วนั้นสายตาร่วมกันหนึ่งดวงหมายความว่าพระองค์รับรู้ถึงความทุกข์รับรู้ถึงความยากลำบากของเราอยู่แล้วและพระองค์พร้อมจะภาวนาทุกทีพร้อมจะช่วยเหลือเราก่อนที่เราจะวอนขอเสียอีกเพียงแต่ว่าเราทำไม วอนขอพระองค์แต่พระองค์รู้อยู่แล้วแต่เรียกร้องสำคัญคือว่าพระองค์ก็เรียกร้องเราให้มองเพื่อนบ้านเหมือนที่พระองค์มองเรา พระองค์รู้ถึงปัญหาอุปสรรคเราและเป็นกำลังใจให้กับเราพระองค์ก็เรียกร้องว่าใช้สายตาของพระเยซูเจ้าเนี่ยมองเพื่อนบ้านด้วยสายตาแห่งความหวังความปรารถนาดีความเป็นทุกข์ร่วมกับเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่จึงเป็นความหมายของสายตาที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว มาดูอันนี้สักเล็กน้อย สีสามสีที่มีความเข้มแตกต่างกัน เข้มมากเข้มน้อยลองลงมาจนสู่สีขาวหมายความว่าคนที่อยู่ในทุกข์หนักๆคนที่มีเผชิญความยากลำบากพระองค์รู้อยู่แล้ว แล้วพระองค์ก็จะแบกเราขึ้นบ่าแล้วก็ค่อยๆพาเราออกจากความหนักมากหนักน้อยน้อยมากๆจนถึงปัญหาที่เรามีหายไปเลยแต่สำคัญอยู่ที่ว่าเราให้พระองค์แบก ขึ้นบ่าหรือเปล่า ถ้าเราไม่ให้พระองค์แบกขึ้นบ่าเราก็จมอยู่ในความมืดจมอยู่ในความทุกข์อยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราพระองค์แบกขึ้นบ่าวอนขอพระองค์พระองค์ก็ทำไมฮะยินดีแบกเราออกมาจากความทุกข์และพระพีบอกว่าเมื่อพระองค์ยินดีแบกเราออกมาจากความทุกข์อย่าลืมแบกคนอื่นออกจากความทุกข์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าพระเจ้าก็ประทับอยู่ในคนอื่นด้วยเหมือนกันนั้นเราช่วยคนอื่นแล้วเราเท่ากับเราช่วยพระเยซูเจ้าเองพระเจ้าก็ช่วยเราเช่นเดียวกันงั้นอย่าลืมสาระสำคัญของปีศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สายตาที่ร่วมกันเข้าใจกัน แต่สำคัญคือว่าให้พระองค์แบกแต่อย่าลืมแบกคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่ขอแต่พระองค์แบกเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะไม่แตกต่างกับอุปมาเรื่องคนใช้ไร้เมตตาต่อไปสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ที่วัดแห่งหนึ่งที่ต่างประเทศในโอกาสปีเมตตาเนี่ยคุณพ่อเจ้าวาดก็มีการเทศน์เข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจชาวบ้านทั้งหมดแล้วบอกว่าอ้าวทั้งหมดเราจะทำอะไรร่วมกันในโอกาสปีเมตตาบ้างนี่ตัวอย่างวัดหนึ่งที่ต่างประเทศบอกว่าในโอกาสปีเมตตานี้นะฉัน จะอ่านแล้วก็ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วก็จะเอาพระวาจามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนั้นก็อ่านแล้วฟังพระวาจาเรื่องของ ลูกาด้านความเมตตาอันที่สอง ฉันจะตั้งใจสวดบทภาวนาที่ชื่อว่าข้าแต่พระบิดาเป็นพิเศษทำไมจึงสวดบทข้าแต่พระบิดาพิเศษพวกเราทราบไหม เพราะบทข้าแต่พระบิดาบอกกับเราว่าโปรดอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นนั้นบทข้าแต่พระบิดามันยืนยันว่าเชื่อว่าพระเจ้าให้อภัยเราและฉันจะอภัยผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันและบทข้าแต่พระบิดาขึ้นต้นตอนช่วงแรกว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายแสดงว่าพระเจ้าไม่ใช่ของฉันคนเดียวเป็นพระเจ้าของทุกทุกคนนั้นฉันจะต้องนับทุกคนเป็นลูกของพระเป็นเจ้าเหมือนฉันนะครับอันต่อไป ที่วัดหนึ่งนะชาวบ้านตั้งใจจะไปรับศีลอภัยบาปบ่อยๆเพราะว่าศีลอภัยบาปเป็นเครื่องหมายถึงพระเมตตาที่พระมีต่อเราและก็อันสุดท้ายที่วัดนี้ตั้งใจว่าจะดำเนินชีวิตตามจิตอารมณ์แห่งความรักและความเมตตาทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนั่นแสดงว่าในครอบครัวถ้าเกิดมีลูก ลูกก็ต้องมาแสดงความเมตตาที่โรงเรียนด้วยและเมื่ออยู่ในบ้านพ่อแม่ลูกต้องแสดงความเมตตาต่อกันและกันด้วยให้อภัยผู้อื่น ซึ่งตรงกับข้อที่6ของเราการให้อภัยใช่ไหม การให้อภัยแก่คนที่ทำร้ายหน้า9นะครับ อันนี้นี่ใครทำได้เจ๋งเลย อยู่หน้าที่8ข้อที่5อดทนต่อผู้กระทำความผิดต่อเรา กูเบื่อขี้หน้าเหมือนแล้วเกินในคนนี้นะแต่ก็อดทนกับมันอยู่กับมัน ฉันจะยินดีอยู่กับเขาให้อภัยเขาไม่หนีไปไหนนะยอมมาเป็นคนนี้อดทนต่อคนที่ทำให้เราเบื่อ อันสุดท้าย ภาวนาสำหรับผู้ล่วงลับและผู้มีชีวิตคือผู้เป็น งั้นเราสวดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้ผู้เป็นไม่ได้แต่ว่าเราจะพระคุณการุณครบบริบูรณ์แต่เราหวังว่าพลังภาวนาของเรา จะทำให้เขาทำไมกลับใจเห็นกันว่าพลังภาวนาของเราจะทำให้เขากลับใจนั่นคือการรับพระคุณการุณฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตมีคนถามพ่อว่าแล้วเงื่อนไขในการรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์น่ะต้องทำยังไงบ้าง ดูที่หน้า4ครับ โทษทีดูหน้า3ก่อนเงื่อนไขการรับพระคุณการุณอย่างเช่นผู้เราทำพระคุณเราทำกิจเมตตาฝ่ายกาย7ประการ1ใน7ก็พอนะครับถ้า7ได้ก็ดีแต่1ใน7ก็โอเคแล้ว เราทำกิจเมตตาฝ่ายจิต1ใน7ประการแต่ทำเสร็จแล้วไม่ทำเงื่อนไขการรับพระคุณการุณก็ถือว่าได้ไหมไม่ได้ มันต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขด้วยงั้นเงื่อนไขคืออะไร1ผู้ที่ทำมีเจตนาจะขอรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์งั้นเดี๋ยวเราไปแสวงบุญที่สวิหารเนี่ยก่อนไปปุ๊บก่อนเดินเข้าฉันจะขอรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์มีความตั้งใจก่อน อันที่2อยู่ที่หน้าที่4ปฏิบัติกิจการที่กล่าวถึงข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่พระสันตะปาปาแนะนำ พระสันตะปาปาแนะนำให้ทำอะไรบ้างค่อยๆดูนะครับเปิดหน้าที่1จาริกแสวงบุญ นี่คือสิ่งที่พระสันตะปาปาแนะนำแต่ว่าทำอันใดอันหนึ่งก็ได้นะหรือทำทุกอย่างก็ได้แต่อันใดอันหนึ่งก็ได้ก็คือการจาริกแสวงบุญก็คือไปอาสนวิหารก็ที่ไปวัด3แห่งในวิสาหกรุงเทพใช่ไหมอาสนวิหารสำชัญวัดนบุญยอแซฟอยุธยา และก็สักการสถานคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนั้นไป3ที่นี้อันดับแรกตั้งใจจะรับพระคุณการุณอันที่สองทำ อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่สันตะปาแนะนำอันดับแรกแสวงบุญอันที่สองอยู่ที่หน้าสองครับ สำหรับคริสตชนที่ไม่สามารถจาริกแสวงบุญมายังประตูศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นผู้ที่ป่วยอยู่ตามโรงพยาบาลป่วยอยู่ที่บ้านคนชราเหล่านี้ที่เขาไม่สามารถมาแสวงบุญได้อยู่ที่บ้านเขาก็ทำไมฮะสามารถรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้ อันที่สามใครอีกที่สามารถรับพระคุณการุณสำหรับนักโทษ ถูกคุมขังไว้ใช่ไหมกูหมดสิทธิ์รับพระคุณการุณเลยปีนี้สารภาพว่านักโทษก็สามารถรับพระคุณการุณได้ก็เลยให้พระสงฆ์ไปเยี่ยมเยียนคนที่ถูกขังคุกแล้วก็ไปโปรดพระคุณการุณให้เขาแก้บาปให้เขารับศีลมหาสนิทนะอันที่สี่ดูหน้าที่สาม ทุกครั้งที่แต่ละคนทำเมตตาจิตฝ่ายกายและฝ่ายจิตเนี่ยนะ ที่เมื่อกี้ดูไปแล้วนะ7ประการเมตตากายและเมตตาจิตเนี่ยเขาจะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์เอาละคราวนี้เราผ่านเงื่อนไขที่2แล้วนะเราเปิดมาหน้า4เราใหม่นะ อันดับแรกประสงค์จะรับพระคุณการุณครบบริบูรณ์อันที่สองปฏิบัติกิจการที่กล่าวถึงข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือมี4อย่างใช่ไหมแสวงบุญป่วยชราอยู่ที่บ้านเยี่ยมคนคุกอันที่สี่เมตตาฝ่ายกายเมตตาฝ่ายจิตเรียบร้อยแล้วตามมาที่หน้าสี่เหมือนเดิมนะต้องสวดบทข้าแต่พระบิดาและบทข้าพเจ้าเชื่ออย่างศรัทธา ข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเหล่านี้นะครับนั่นคือ ต้องสวดข้าแต่บิดาแล้วก็บทข้าพเจ้าเชื่อเงื่อนไขที่สี่รับศีลอภัยบาป เงื่อนไขที่ห้ารับศีลมหาสนิทปัญหามีอยู่ว่าถ้าเกิดฉันมาแสวงบุญเนี่ยเดี๋ยวไปปุ๊บไปนะ พระสงฆ์ไม่อยู่ฉันจะแก้บาปยังไง มิสซาไม่มีฉันจะรับยังไงในเมื่อที่เป็นเงื่อนไขในการรับศีลมหาสนิทและรับศีลอภัยบาปเขาจึงให้เวลา1 สัปดาห์หลังแสวงบุญ